แต่งตัวให้ดูดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ หนึ่ง. เพื่อสร้างความประทับใจแรกหรือว่า first impression การแต่งตัวเป็นสิ่งแรกที่คนอื่นมองเห็น การแต่งตัวที่เหมาะสมช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีค่ะ สอง. สะท้อนบุคลิกภาพแล้วก็ตัวตน เสื้อผ้าที่เลือกใส่สามารถบ่งบอกสไตล์ รสนิยม และบุคลิกของเราได้ สาม. เพื่อเพิ่มความมั่นใจ เมื่อแต่งตัวดีและเหมาะกับกาลเทศะ ส่งผลต่อพฤติกรรมและทัศนคติของเราไปด้วยค่ะ สี่. สร้างโอกาสในสังคมและการงาน เช่น การสัมภาษณ์งาน หรือการไปพบปะลูกค้า ช่วยให้เราดูเป็นมืออาชีพ และสร้างโอกาสที่ดีให้ตัวเองค่ะ ห้า. แสดงความเคารพต่อสถานการณ์และผู้อื่นหรือวัฒนธรรมของสถานที่ เป็นการให้เกียรติ เช่น การใส่ชุดสุภาพไปงานศพ หรือการแต่งตัวเป็นทางการในการประชุมเป็นต้นค่ะ การแต่งตัวไม่ได้เป็นแค่เรื่องของแฟชั่น แต่คือการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูด และสามารถส่งผลต่อความมั่นใจ โอกาส และความสัมพันธ์ในสังคมได้ เพื่อนๆ คนไหนอยากฝากร้าน ส่งลิงก์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ